เดี๋ยวมาแล้วน้องเนาะ
ฮะ
มาได้เดี๋ยว มันก่อนเดี๋ยวกลางทางเลย
ไม่รู้ก็ได้เลย พวกเขาก็ตื่นเต้นนะ เพราะเราไปเที่ยวอื่นนี่มาน่ะ พอเราไปเที่ยวอื่นเราก็ตื่นเต้น นี่ก็มาบ้านเราก็ตื่นเต้น
ตัวมันจะไม่มานานเลยเนี่ย
เออ ไม่ได้มานานเลยกันเนี่ย นี่มาลากได้มา มาลากได้เลย เฮ้ย ใครมา ไม่เห็น ไม่เห็นเนี่ย ไม่เห็น จำไม่ได้ว่าใคร ผู้ชายจะมาดึกๆ เลย มาตี 11 ตี 12 นู่น เวลาเรามาจากตรังนั่นแหละ เข้า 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 เข้า
เขาปิดร้านเลย
เข้าได้ เข้าได้
ครับ
เข้าได้
คุณแม่เข้า
เข้าได้
ร้านหลังไม่รู้เนาะ
อย่างตัวนี้เตี๋ยวห้อง เตี๋ยวห้องอบต. อยู่ตรงนี้ บริการอบต. อยู่แถวนี้
เออ
เออ ตรงนี้เตี๋ยวอบต. ตรงนี้ อบต. ปาก
หาผู้วิสาหกิจชุมชนล่ะ
ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย